โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็มี add-on นะที่จะทำให้กระจกของเรามันติดกันแบบนี้นะฮะเหมือน Minecraft Java ฮะก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า โอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็ผมในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยฮะก็นะสำหรับคลิปนี้นะผมก็มี แอดออน นะฮะจะมาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกแล้วก็นะเนื่องจากว่าคลิปล่าสุดนะที่ผมแจก 10 แอดออน นะสำหรับ Java ไปฮะก็คลิปนั้นนะผมก็ได้ปักหมุดไว้นะบอกว่าถ้าเกิดใครอยากให้ผมสอนลง แอดออน ตัวไหนฮะก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ฮะก็ปรากฏว่าก็มีคนขอกันเข้ามาเยอะนะฮะว่าให้ผมช่วย สอนวิธีลงนะฮะสำหรับแอดออนกระจกติดกันแบบนี้หน่อยฮะก็จริงๆสำหรับแอดออนตัวนี้นะผมก็เคยสอนไปแล้วนะแต่ว่าไอคลิปนั้นอ่ะมันเป็นของ 1.17 ไง 1.17 กับ 1.18 นะฮะวิธีลงแอดออนมันก็ไม่เหมือนกันด้วยฮะโอเคฮะก็เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาสอนวิธีลงกันอีกรอบนึงฮะโอเคฮะก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเปลี่ยนแปลงนะฮะหลังจากที่เราลงไอ้เจ้าแอดออนกระจกติดกันตัวนี้กันดีกว่าฮะท่านผู้ชมลองสังเกตดูกระจกที่ด้านซ้ายมือของผมฮะก็สังเกตดูนะฮะว่านี่มันก็จะเป็นกระจกนะฮะที่แบบเป็นดั้งเดิมนะของ Minecraft ใช่ไหมฮะมันก็จะแบบเป็นบล็อกบล็อกแบบนี้นะคั่นๆกันแบบนี้นั่นเองฮะแต่ถ้าเกิดเราลงเจ้าแอดออนตัวนี้ไปแล้วฮะท่านผู้ชมสังเกตดูฮะนี่ฮะกระจกมันก็จะติดกันแบบนี้นั่นเองฮะนี่ฮะไม่เหมือนกันฮะซึ่งโดยส่วนตัวผมแล้วผมก็ชอบกระจกที่มันติดกันแบบนี้มากกว่าจริงๆนั่นแหละฮะจริงๆแล้วนะในส่วนของไอ้กระจกที่มันติดกันแบบนี้ฮะจริงๆในเวอร์ชันของ Minecraft Java ฮะมันสามารถตั้งค่าได้นั่นเองฮะแต่ว่าในมือถือนะฮะมันก็ยังไม่มีฟังก์ชันนี้นั่นเองฮะยังไม่สามารถตั้งค่าให้มันติดกันแบบนี้ได้ฮะแต่หลังจากที่เราลงแอดออนตัวนี้ไปแล้วนะฮะเราก็จะสามารถทำให้กระจกมันติดกันแบบนี้ได้นั่นเองฮะนี่ฮะท่านผู้ชมถ้าเกิดเราวางกระจกมันติดกันแบบนี้ฮะ มันก็ดูดีกว่าจริงๆนั่นแหละฮะคือมันก็ดูเป็นแผ่นเดียวกันใช่ไหมฮะไม่ได้แบบเป็นบล็อกบล็อกขั้นแบบนี้นั่นเองฮะก็แบบนี้มันก็ดูดีกว่าจริงๆนั่นแหละฮะแล้วก็นะฮะถ้าเกิดเราวางให้มันเป็นชั้นๆนะฮะก็สังเกตดูนะฮะว่ามันไม่ได้เป็นบล็อกๆเลยฮะท่านผู้ชมคือมันติดเป็นแผ่นเดียวกันเลยนั่นเองฮะ นี่ฮะก็สังเกตดูว่ามันก็จะเป็นแผ่นเดียวกันไปเลยใช่ไหมมันก็จะแบบดูกลืนๆไปเลยแต่ถ้าเป็นกระจกปกติก็สังเกตดูนะฮะว่ามันก็จะเป็นบล็อกๆแบบนี้นั่นเองฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างนะที่ผมวางให้ดูฮะก็เดี๋ยวผมขอมาเสริมนิดนึงฮะก็ถ้าเกิดเรา ลงเจ้าออนตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมฮะก็สังเกตดูช่อง Inventory อันแรกฮะแล้วก็มาตรงกระจกฮะก็สังเกตดูนะฮะว่ามันก็จะมีกระจกนะเพิ่มมาให้เรานั่นเองฮะก็สังเกตดูนะฮะว่ามันก็จะเป็นกระจกนะคือมันจะเล็กกว่านั่นเองฮะอันนี้คือเป็นกระจกปกติใช่ไหมฮะก็จะไซส์ใหญ่ปกติฮะแต่ว่าสำหรับในส่วนของกระจกที่มันติดกันฮะก็มันก็จะเขาก็จะทำให้มันเป็นบล็อกเล็กๆแบบนี้นั่นเองฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือสีมันก็จะดูเข้มขึ้นด้วยนั่นเองฮะก็มีครบทุกสีเลยนะท่านผู้ชมมีครบแบบทุกกระจกเลยนั่นเองกระจกแบบนี้ก็มีด้วย <laughs> กระจกที่แบบข้างในมันจะมืดนะฮะ ก็มีด้วยเช่นกันฮะ แล้วก็กระจกแผ่นฮะ ก็แน่นอนนะฮะว่าก็เหมือนกันฮะ ก็ไซส์ก็จะดูเล็กลงฮะ แล้วก็สีก็จะเข้มขึ้น เขาก็ทำให้เราแบบดูให้มันแบบแตกต่างกันมากที่สุดนั่นแหละฮะ จะได้แบบไม่แบบสับสนกันนั่นเองฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในโหมดของเอาชีวิตรอดแล้วนั่นเองฮะ ซึ่งสำหรับใครที่เล่นในโหมดเอาชีวิตรอดนะฮะ ก็มันจะอารมณ์ประมาณเหมือน Add-on Smart Torch เลยนะท่านผู้ชม ก็อันนี้คือจะเป็นกระจกปกตินะฮะ นี่ก็จะสังเกตดูนะฮะว่ามันก็จะแบบไซส์ใหญ่ฮะ นี่ฮะนี่เป็นกระจกปกติ แล้วก็สำหรับวิธีที่จะทำให้แบบกระจกมันติดกันนะฮะ ก็ให้เราเอาไป craft อีกทีหนึ่งฮะ นี่ฮะแล้วก็จะได้เป็นกระจกแบบที่มันดูไซส์เล็กขึ้นมานั่นเองฮะ สังเกตดูฮะว่าก็จะติดกันแบบนี้เลยนั่นเองฮะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครที่เล่นในโหมดเอาชีวิตรอดฮะ ก็แค่ให้เราเอาไป craft อีกทีหนึ่งนั่นเองฮะ ก็ง่ายๆฮะโอเคฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะในส่วนของ แอดออนกระจกติดกันนั่นเองฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการลงกันเลยดีกว่า โอเคฮะ ก็สำหรับวิธีการลงนะฮะวันนี้ผมก็จะใช้ RS File Explorer เหมือนเดิมเลยฮะ ก็คลิกเข้าไปเลยฮะ แล้วก็มาที่ที่เก็บข้อมูลภายในฮะ อันแรก แล้วก็มาที่คำว่าดาวน์โหลดฮะ โอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้นะไฟล์ที่ผมจะให้ท่านผู้ชมดาวน์โหลดนะฮะก็จะมีอยู่ 2 ไฟล์นั่นเองนะฮะ ก็จะมี Behavior Pack กับ Resource Pack ฮะ ก็สำหรับวิธีการลงฮะก็ง่ายๆเลยฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมคลิกเข้าไปก่อนนะฮะ ก็ให้เราเปลี่ยนชื่อนะฮะ โดยลบคำว่า .zip ออกนั่นเองฮะ ซึ่งไฟล์ที่เขาให้มามันจะเป็นไฟล์ zip ใช่ไหมฮะ แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นไฟล์ .mc นั่นเองฮะ หรือ mc pack นั่นแหละฮะ ก็คลิกตกลงไปเลยฮะ ฮะ ก็สังเกตดูนะครับว่ามันก็จะเปลี่ยนเป็นไฟล์MC ให้เราแล้วฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ อันนี้ก็จะเป็น behavior pack ใช่ไหมฮะ ก็ลบคำว่า .zip ออกฮะ ให้มันเหลือประมาณนี้นะท่านผู้ชมลองสังเกตดูดีๆ แล้วก็กดตกลงไปเลยฮะแค่นี้ฮะ มันก็จะเป็นไฟล์ .mc ให้เราแล้วใช่ไหมฮะ ซึ่งอันแรกก็จะเป็น resource pack ส่วนอันนี้ก็จะเป็น behavior pack ฮะ ก็คลิกเข้าไปฮะ แล้วก็มาที่จุด 3 จุดเพิ่มเติมฮะ แล้วก็ให้เราคลิกไปที่เปิดที่นะฮะตรงนี้ แล้วก็กดอื่นๆฮะ ฮะ ก็ให้เรานะฮะติ๊กไปที่ Minecraft ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ Minecraft แล้วก็กดเฉพาะครั้งนี้มันก็จะเด้งเข้าเกมให้เราเลยฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ก็คือให้เราคลิกไปที่ไฟล์ฮะ แล้วก็เลือกเป็น Minecraft กดเสมอหรือเฉพาะครั้งนี้ก็ได้ฮะ มันก็จะเด้งเข้าเกมแล้วก็ติดตั้งให้เราทันทีเลย โอเคฮะ ท่านผู้ชมลองสังเกตตรงด้านบนนะฮะ Import Start นะฮะ ตอนนี้มันก็กำลังติดตั้ง Resource Pack ให้เราอยู่ฮะ เนี่ยฮะ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองฮะ ก็ลองเข้าไปเช็คนิดนึงฮะ ตรง Global Resource เนี่ยฮะท่านผู้ชม นี่ตอนนี้มันก็ติดตั้งให้เราแล้วนั่นเองฮะ แล้วก็ต่อไปเราก็ไปติดตั้งในส่วนของ Behavior Pack ต่อฮะ ก็ทำเหมือนกันเลยฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็กำลังติดตั้งในส่วนของ Behavior Pack ต่อฮะ นี่ฮะ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่านะฮะ Behavior Pack ก็ถือว่าตอนนี้ Add-on ของเราฮะ ก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองฮะนะฮะก็หลังจากที่เราลง Add-on ในRS File Explorer เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ ก็หลังจากที่เรามาหน้านี้แล้วฮะ ก็เรากำลังสร้างโลกตามปกติใช่ไหมฮะ ก็ให้เรามาฮะมาตรงคำว่า Resource Pack ฮะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของ Resource Pack ก่อน โอเค กด Activate ไปฮะ แล้วก็มาติดตั้ง Behavior Pack ต่อฮะ โอเคฮะ ก็มาตรงที่คำว่าเกมฮะ ซึ่งตรงนี้นะสำคัญมากเลยฮะ หลายคนอาจจะลงไอ้แบบเมื่อกี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้ในส่วนของวิธีการตั้งค่านั่นเองฮะ ซึ่งถ้าเราตั้งค่าเปิดโน่นเปิดนี่ผิดนะฮะ ก็แน่นอนฮะว่า แอดออนไม่ติดแน่นอนฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะฮะมาเปิดตรงนี้ก่อนฮะ Holiday Creator Feature ฮะ กด Activate ไปฮะ แล้วก็มาเปิดนะฮะในส่วนของด้านล่างตรงนี้ฮะ ทั้ง 4 อันตรงนี้ฮะ เปิดให้หมดเลยฮะ ก็หลังจากที่เปิดไอ้4อันตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ ก็ให้เราสร้างโลกตามปกติได้เลย โอเคฮะ ก็หลังจากที่เราสร้างโลกกันมาแล้วฮะ ก็ไปเช็คตรงช่อง Inventory กันนิดนึงฮะ ก็มาอันแรกฮะ ฮะ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะ เปิดมาแล้วเจอกระจกแบบนี้นะฮะ ก็แน่นอนฮะว่า แอดออนของเรานะฮะ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนั่นเองฮะ ก็ขอแค่ให้เราตั้งค่าถูกนะฮะ แค่นี้ฮะ แอดออนก็ติดแน่นอนนะฮะ นี่ฮะ ติดกันไหมนี่ฮะ ติดกันแล้ว ฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวลองกระจกแผ่นกันนิดนึงฮะ แต่ผมไม่ค่อยอยากวางเท่าไหร่ <laughs> คือผมตั้งค่าแบบนี้คือมันวางยากมากเลยนะ เออนะฮะ วางแบบนี้ก็ได้ ติดกันปะติดกันปะนี่ฮะ ก็จะติดกันแบบนี้แล้วนั่นเอง อันนี้คือมันเป็นเอฟเฟกต์ข้างในนะ <laughs> นี่มันมีอันนี้คั่นข้างในมันเลยแบบดูเหมือนเป็นขั้น <laughs> ฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ ก็แอดออนติดนะฮะ สามารถใช้งานได้ฮะ โอเคฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะ ในส่วนของแอดออนนะฮะ กระจกติดกันนะฮะ เหมือน Minecraft Java ฮะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็สอนวิธีการลงแบบใหม่เนาะ ซึ่งวิธีการลงแบบนี้คือมันก็ง่ายกว่าเยอะนะฮะ แล้วไฟล์ที่เขาให้มามันเป็นไฟล์ .mc ใช่ไหมแต่เวลาเราโหลดมาเนี่ยมันเป็นไฟล์ zip นั่นเองฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้คือผมก็ยอมรับจริงๆนะฮะว่าไม่รู้วิธีการติดตั้งแบบนี้นั่นเองฮะ ซึ่งถ้าเกิดผมสอนลงแอดออนที่แบบต้องไปแตกไฟล์อะไรแบบนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยฮะ <laughs> คือถ้าเกิดแบบคลิปไหนที่แบบเขาให้มามันเป็นไฟล์ .mc แค่โหลดมาเป็นไฟล์ zip อะแล้วผมไปสอนลงแตกไฟล์อะไรแบบเนี้ยฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่สอนวิธีการลงที่มันยากๆอะไรแบบนั้นฮะ <laughs> ก็แต่ถามว่ามันลงได้ไหมมันก็ลงได้เหมือนกันนั่นแหละฮะ โอเคฮะ ก็จะประมาณนี้นะในส่วนของคลิปนี้ฮะ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปกันจนจบนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย